คุณเคยสงสัยไหมครับทำไมคุณทำงานหนักแทบตาย เงินเดือนก็ขึ้นทุกปี แต่ทำไมเงินเก็บคุณถึงว่างเปล่า หรือบางเดือนถึงขั้นติดลบ คุณอาจจะคิดว่าก็ข้าวของมันแพงขึ้น หรือเศรษฐกิจมันไม่ดี ซึ่งก็จริงครับ แต่ไม่ใช่ทั้งหมด เพราะสาเหตุที่แท้จริงที่ทำให้คุณรวยไม่ขึ้นสักที อาจจะซ่อนอยู่ในกิจวัตรประจำวันของคุณเอง มันคือนิสัยเล็กๆ ที่ดูไม่มีพิษมีภัยเหมือนปลวกที่ค่อยๆ กัดกินเสาบ้านคุณเงียบๆ รู้ตัวอีกทีบ้านทั้งหลังก็พังครืนลงมาแล้วครับ และในคลิปนี้ผมจะพามารู้จัก ห้า นิสัยอันตรายที่กำลังทำให้คุณจนลงโดยไม่รู้ตัว เช็คดูด่วนก่อนที่จะสายเกินแก้ครับ นิสัยที่ หนึ่ง โรคแพ้ป้าย เก้าสิบเก้า บาท The It Just Small Money Trap กาแฟละแก้วละร้อยเอง ค่าส่ง ยี่สิบ บาทเอง ขนมชิ้นละ ห้าสิบ บาทเอง เรามักจะคิดว่าเงินหลักสิบหลักร้อยมันน้อยนี้ครับ แต่ในทางเศรษฐศาสตร์เราเรียกสิ่งนี้ว่า Latte Factor กาแฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อวัน ปีหนึ่งคือ ห้าหมื่นสี่พัน บาท นี่คือเงินดาวน์รถ หรือตั๋วเครื่องบินไปยุโรปได้เลยนะครับ ทางแก้ผมไม่ได้ห้ามกินของอร่อยครับ แต่ให้ลองจดบันทึกดูแค่หนึ่งเดือน คุณจะช็อกเมื่อเห็นว่าปีศาจตัวเล็กๆ พวกนี้ กินเงินคุณไปมหาศาลขนาดไหน นิสัยที่ สอง การเลี้ยงผีดิบไว้ในบัญชี Subscription Creep Netflix Disney Plus Spotify YouTube Premium iCloud หรือ Fitness รายปีที่คุณไม่เคยไป สมัยนี้ทุกอย่างเป็น Subscription หมดครับ เดือนละ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า สองร้อยเก้าสิบเก้า ดูเหมือนไม่เยอะ แต่พอมารวมกัน ห้าหก แอป มันคือเงินหลายพันบาทต่อเดือน และที่น่ากลัวคือเราลืมยกเลิกหรือว่าจ่ายซ้ำซ้อน ทางแก้ สุดสัปดาห์นี้ ลองเปิดดูstatement บัตรเครดิตดูครับ มีตัวไหนบ้างที่ไม่ได้ใช้มา สาม เดือนแล้ว ยกเลิกมันซะ แล้วคุณจะได้เงินเดือนคืนมาทันทีครับ นิสัยที่ สาม ข้อนี้เป็นหลักจิตวิทยาที่เชื่อว่า Diderot Effect Diderot Effect เคยไหมครับ ซื้อเสื้อใหม่มาตัวหนึ่ง แต่พอกลับมาบ้าน รู้สึกว่ากางเกงเก่ามันไม่เข้ากัน เลยต้องไปซื้อกางเกงใหม่ พอได้กางเกงก็ต้องซื้อรองเท้าใหม่ สุดท้ายลามไปถึงกระเป๋า นาฬิกา จากการซื้อของชิ้นเดียวกลายเป็นการเปลี่ยนยกเซต นี่คือกับดักที่นักการตลาดวางดักไว้คุณครับ ทางแก้ ก่อนซื้อของชิ้นใหญ่ให้ถามตัวเองว่า ฉันมีของที่จะใช้คู่กับมันหรือยัง ถ้าซื้อโซฟาใหม่ แล้วต้องเปลี่ยนผ้าม่าน เปลี่ยนพรม เปลี่ยนโต๊ะกลางตาม หยุดก่อนครับ นิสัยที่ สี่ บำบัดความเศร้าโดยการรูด emotional spending วันนี้โดนเจ้านายด่าเครียดจัง เอาชาบูเยียวยา อกหักเหรอ เอาช้อปปิ้งแก้เศร้า การใช้เงินสร้างความสุขชั่วคราวได้จริงครับ แต่มันจะตามมาด้วยความทุกข์ที่ยาวนานกว่า เมื่อบิลบัตรเครดิตมาถึง คุณจะเครียดกว่าเดิมสองเท่า แล้วต้องกลับไปใช้เงินแก้เครียดอีกเป็นวงจรอุบาท ทางแก้กฎ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ ถ้าอยากได้อะไรตอนที่อารมณ์ไม่ปกติ โกรธ เศร้าหรือดีใจเวอร์ ให้รอ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถ้าพรุ่งนี้ยังอยากได้อยู่ ค่อยซื้อ นิสัยสุดท้ายและอันตรายที่สุด รายได้เพิ่มรายจ่ายเพิ่ม Lifestyle Inflation ตอนเงินเดือน สองหมื่น คุณอยู่ได้ พอเงินเดือน ห้าหมื่น ทำไมเงินไม่พอใช้ เพราะคุณอัปเกรดชีวิตตามเงินเดือนครับ กินหรูขึ้น ขับรถแพงขึ้น ย้ายคอนโด สุดท้ายคุณดูรวยในสายตาคนอื่น แต่สถานะการเงินจริงของคุณจนเท่าเดิม หรือแย่กว่าเดิมอีก คนรวยจริงคือคนที่รายได้เพิ่ม แต่รายจ่ายเท่าเดิม ส่วนต่างที่เหลือนั่นแหละครับ คือความมั่งคั่ง สรุปนะครับ ห้า นิสัยที่ต้องตัดทิ้ง หนึ่ง ซื้อจุกจิก สอง สมัครแอปทิ้งไว้ สาม ซื้อของใหม่มาแทนของเก่า สี่ ใช้เงินแก้เครียด ห้า อัปเกรดชิ้นนี้เร็วเกินไป ความจนไม่ได้น่ากลัวเท่ากับการที่ไม่รู้ว่าเงินหายไปไหน ลองอุดรูรั่วพวกนี้ตั้งแต่วันนี้ครับ แล้วคุณจะตกใจว่าตัวเองรวยกว่าที่คิด ถ้าไม่อยากพลาดความรู้ดีๆแบบนี้ อย่าลืมกด subscribe ช่อง เจ็ด นาทีดีขึ้นทุกวันสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ